ฮัลโหลสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ฮัลโหลสวัสดีทุกคน
Sarin Kp กลับมาอีกแล้วกับการ reaction ของเรา
ใช่
วันนี้
เออ เออ เออ
<laughs> จัดเต็มมากวันนี้ วันนี้เรามา reaction เพลงอะไรกัน จัดเต็มขนาดนี้ก็คือแบบเพลง Blue ของ
ใช่
WONHO นั่นเองก็คือสามีแห่งชาติ
เออ เป็นกัปตันแห่งเกาหลี
ใช่เพราะว่าเพลง Blue งานเราก็แบบจัดแสงสีฟ้าใส่เสื้อ่สีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าให้เกียรติสามีของเรา
เออ ใช เอ้ย งง
<laughs> โอเคเราแบบไปดูกันเลยดีกว่า
ตื่นเต้นนะ อะไรเป็นนักรักบี้เหรอ
นักบี้ไง แล้วหุ่น WONHO คือแบบเป็นนักกีฬามากๆอยู่แล้วอะน่ารักว่ะ ยังไม่ทันทำอะไรชมแล้วน่ารักแล้ว
react เนี้ยจะจะบอกว่าน่ารักน่ารักอย่างเดียวจะ
ดูออกดูออก
ชม WONHO อย่างเดียว
ดูออก WONHO ทำอะไรก็น่ารักอ่ะ
โอ้ยดูแบบ ดูแบบเป็น high school วิเคราะห์หน่อย จะ
วิเคราะห์
เริ่มชม
ก็น่ารักอะก็ชอบอะทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยอะ WONHO อะ
<laughs> ลู WONHO ดูเหมือนแบบพวกเอเชียที่แบบโตที่อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แบบเป็นเอเชียอินเตอร์อินเตอร์
คือเพลงมันแปลว่าอะไรบ้าง
ไม่รู้
ไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละ ดูแต่ WONHO อย่างเดียวแหละตอนเนี้ย
เอ้ยละ mood เขาจะเป็นแบบฟ้าฟ้าเนาะ WONHO จะหยุดได้ยัง
เก็บอาการไม่อยู่
โอ้ย
แต่จะบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ WONHO ร้องเยอะมาก
หรอ
คือเพลงที่ WONHO ปล่อยออกมาที่เป็นศิลปินเดี่ยวอะ
อืมอืม
ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นดนตรีมากกว่า
เออ
เพลงนี้ WONHO ร้องเยอะๆมากเลยจริงๆน่ารัก
โอ้ยมาเล่นกล้องเล่นกล้องอะไรเนี่ย
เออพอกล้ามปู เพลงนี้คือยังไงอะแบบ summer summer หรอ
Blue มันคือมันเปรียบ blue อะเป็นความรู้สึก
อืม
เนี่ย Can you feel you
We are dumb
อืม ออย WONHO ไม่ต้องใส่ไอ้นั่นแล้วอะไอ้ตัวใหญ่แล้วอะไม่ต้องใส่แล้วอะ
เออไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องใส่ไอ้นี่แล้วก็ได้
เออ
น่ารักอ่ะดูดิ
ชีรับบทแบบเอ้ยชี feel แบบขี้เล่นขี้เล่นเนาะ
จริงหน้าคิตตี้บอดี้มาเวล เพราะแบบต่อให้ WONHO จะแบบกล้ามจะใหญ่ขึ้นมากสักเท่าไหร่หน้าก็ยังแบบน่ารักเหมือนเดิม
แต่หน้าหวานเวอร์ โอ้ย
อุ้ยน่ารักเนาะ
อุ้ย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  Blue Blue One Home
อุ้ยน่ารักยังไงยังไงยังไงเก็บอาการไม่อยู่
พูดไม่ออก
<laughs> คือแบบว่าอะอย่างพีทไม่ค่อยฟังเพลง WONHO ใช่ไหมแต่อย่างเขาเขาฟังเพลง
อืมอืม
WONHO
เออ
จะบอกว่าวอนเป็นเพลงนี้เป็นเพลงที่ WONHO ร้องเยอะมากๆแล้วอะ
อืม
ปกติใช้แต่ดนตรี
แล้วก็เน้นเต้นเอาเหรอ
ในการ ใช่เน้นเต้นเน้นอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้เพลงนี้แล้วเขาชอบจังหวะจังหวะมันมีความน่ารักมุ้งมิ้งแล้วก็
มันฟังง่าย
ใช่พอท่อนฮุกแล้วมันก็จะแบบเร็วๆแบบคล้ายๆแรปอะมันจะ
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แบบน่ารักมากจริง
นี่ชอบความแบบเล่นหูเล่นตาชีอะ
ๆอืม
ของ WONHO อะชีแบบว่า
น่ารัก WONHO น่ารัก
ชีแบบ กิ๊กกะกิ๊กกะอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยงง
<laughs> ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมันแค่
ไม่มีอะไรเลย
reaction ไงคำว่า reaction อะคือแบบ
อืม
เออมาก็มา reaction ไม่ได้มาวิเคราะห์อะไรนักหนาเพราะมันไม่มีอะไรให้วิเคราะห์ทุกอย่างมันดีไปหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ จริง
นึกออกไหม
reaction ก็คือเห็นครั้งแรกเลยรู้สึกยังไงเนาะ
จริงก็คือแบบน่ารักมากเวอร์
เอ้ยเอ้ยงง
<laughs> ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ไปกันแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
เอ้ยงงไปเลยว่า
Cause you and I together 모든 게 다 아름다워. 누구도 못 말려. 우린 자유로워 out of control.